สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ FC ช่องสุวรรณศรีแมวเหมียวนะคะ วันนี้นะคะ ทักทายนะ ชมธรรมชาตินะคะ เสียงจักจั่นเรไรนะคะ ตอนเย็นๆ มาเที่ยวเดินเล่นกับกะทิน้อย เห็นภาพท้องทุ่งสงบเนาะ เว้าง่ายๆ สงบ แล้วก็มานึกถึงเนาะ นึกถึงคนอยู่ทางกรุงเทพฯ หรือทางภาคเหนือนะคะ หรือหลายๆ จังหวัดตอนนี้นะคะ ทั่วประเทศมีประกาศนะคะ ว่าให้ทุกคนเตือนภัยเรื่องของการเกิดแผ่นดินไหวนะคะ แม้กระทั่งทางสกลนครหรือทางจังหวัดใดก็แล้วแต่ แต่ว่าที่ประสบเหตุตอนนี้ก็คือทางภาคเหนือแน่นะคะ แล้วก็ทางกรุงเทพมหานครแน่ คุณครูแม่เหมียวก็ อู้ยนะคะ ตกใจเนาะ หนึ่งละ เราก็เป็นกังวล เพราะว่าหนึ่งละครอบครัวของเฮาส่วนหนึ่งก็อยู่ทางกรุงเทพฯ โทรไปหาลูกติดต่อบ่ได้ เป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าเพิ่นทำงานอยู่ชั้น 27 เห็นตัวอย่างตึกของหน้า JJ Mall เนาะค่ะ ที่มันถล่มลงมา ที่บอกว่าตึกสูง 30 ชั้นถล่มลงมา ผู้คนก่อสร้างตรงนั้นนะ ความเสียหาย ความเจ็บ ความตายตรงนั้น โอ้ยนะคะ คือแบบใจหดหู่นะคะ ใจหดหู่ คิดถึงมุกวรพงษ์เพิ่งกลับไป เป็นจั่งใดเนาะ ก็โทรถามข่าว ติดต่อได้เป็นระยะระยะเนาะค่ะ ก็ห่วงใยนะคะ ทุกคนขอนะคะ ให้ประเทศไทยเฮา หรือชาวโลกของเฮาเนี่ย อยู่รอดปลอดภัยกับภัยธรรมชาติตรงจุดนี้ อ่อนใจนะคะ เห็นภาพเนาะ หลายๆ คนก็คือจะเป็นความรู้สึกเดียวกันกับของคุณครูนะคะ ว่าเฮานี่ โอ้ย เห็นแล้วก็เมื่อยเนาะค่ะ หดหู่ใจ มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่รู้จะปกป้องป้องกันยังไงนะคะ ค่ะ ให้เนาะ เห็นข่าวที่ญาติเพิ่นติดต่อบ่ได้ เสียชีวิต เห็นศพออกมาแล้วจั่งซี้ โอ้ยนะคะ เสียใจนี่เศร้าจริงๆ เลยค่ะ <laughs> ก็เลยอยากมาพูดมาเอ่ยกล่าว เป็นกำลังใจให้กับคนที่เพิ่นยังประสบภัยอยู่ เฮาก็ยัง ตอนนี้คือเหตุการณ์ตรงนี้ยังไม่ได้สงบ ยังไม่ได้แน่ใจว่าจะเกิดขึ้นอีกบ่ เพราะว่าเกิดมาจากทางพม่า เห็นบ่ ส่งผล after shock หรือก็ส่งผลกระทบมาถึงประเทศใกล้เคียง มีไทยแลนด์แน่ ก็สิเป็นประเทศอื่นอีกบ่ อันนี้ก็ต้องดูต่อไปเนาะค่ะ ว่าจะเป็นแบบใด ก็ขอภาวนาว่าให้สงบ ให้หยุดอยู่เพียงแค่นี้นะคะ ให้คนที่เฮาฮักทุกคนน่ะ รอดปลอดภัยนะคะ ให้พระคุ้มครอง ให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ใครเจ็บใครป่วยก็ให้หายไวๆ โอ้ย อันนี้อ่อนใจจริงๆ นะคะ ต้องมาเว้า ขนาดเฮาเห็นเนาะ เบิ่งหมอลำ เบิ่งหมอลำนี่ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เพิ่นจะแสดงนะ เพิ่นก็ต้องได้ประกาศ ไม่แสดงนะคะ งดการแสดงนะคะ ในของมื้อนี้ไว้ แล้วก็หลายๆ งาน หลายๆ กิจกรรมที่เฮากำลังจะเฮ็ดจะสร้างนะ ที่จะทำ ก็จะหยุดซะก่อนนะคะ ประกาศเตือนให้ทุกประเทศ ให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนี่ ชะลอไว้ก่อน ขนาดสกลนครเนี่ย จากผลกระทบตรงนี้ที่จะสอบเด็กนักเรียนวันที่ 29 30 ที่จะถึงนี้นะคะ ก็งดการสอบ เลื่อนการสอบนักเรียน ม.1 กับ ม.4 นะคะ ไปซะก่อนนะคะ อันนี้คือประกาศของทางจังหวัด เพิ่นก็ประกาศตัวออกมาว่า หยังก็ ให้หยังก็เลื่อนการสอบการเรียนต่อของ ม.1 กับ ม.4 ไปซะก่อน เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าการเกิดแผ่นดินไหว เห็นข่าวเมื่อกี้นะ บ่แน่ใจว่าใช่ไหม ที่จังหวัดอุดรนะคะ ทางโรงพยาบาลของอุดรธานีเนี่ยเหมือนกัน ก็ได้รับผลกระทบตรงนั้น ว้าว อุดรก็ใกล้สกล ก็ต้องคอยเบิ่ง คอยระมัดระวังนะคะ โทรไปหาลูกสาว ลูกสาวก็กลับไปที่พักแล้ว ก็ยังบ่ให้เรียบร้อยนะ ครูมุกเพิ่นยังตรวจงานอยู่แถวสยามอยู่ ว่าเป็นแบบใดนะคะ ก็รอดูคอยดูว่าจะเกิดอะไรบ้าง โอ้ย ตาย้าน ตาย้านนะคะ โอ้ย ตกอกตกใจนะคะ ปลอดภัยทุกคนนะคะ เห็นหมอหลอกหมอลำก็งดการแสดงแล้ว พ่อแม่เอฟซีก็ไปตามดูตามเช็คลูกๆ หลานๆ นะคะ ญาติพี่น้องเฮานะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ อันนี้ต้องให้กำลังใจจริงๆ นะคะ ให้กำลังใจจริงๆ ว่าเราจะต้อง หยังก็ อยู่เพื่อคนที่เรารัก ให้กำลังใจคนที่เรารักนะคะ ทุกคนทุกท่านให้รอดปลอดภัย โอ้ยนะคะ หลายๆ คนว่าแผ่นดินไหวเกิดอยู่ทางพุ้น คือกระทบบ่ฮอดพี้ มันก็จะเป็น พูดง่ายๆ คือคุณครูขอเว้าคร่าวๆ ให้ฟังเนาะ คุณครูสอนวิทยาศาสตร์ ปกติแผ่นดินไหว ประเทศที่จะเกิดแผ่นดินไหวมากที่สุดก็คืออยู่ใกล้รอยต่อของแผ่นเปลือกโลก ประเทศไทยเฮาก็อยู่ใกล้รอยต่อแผ่นเปลือกโลกคือกัน ของแผ่นยูเรเชียเนาะ เสร็จแล้วข้างล่างมันก็จะเป็นหินหนืด คือหินหนืดคือหยัง หินนี่ปกติเนี่ย ถ้ามันถูกความร้อนมากๆ นี่ มันก็จะกลายเป็นของเหลว สามารถไหลได้คือน้ำ ไหลได้เหมือนน้ำ ก็คือยกตัวอย่างก็จะเหมือนกับไอ้น้ำตาลทรายของเราเนาะ ถ้าเกิดมันอยู่อุณหภูมิปกติมันก็จะเป็นเม็ดๆ บ่ ตกผลึกมาแล้ว แต่ถ้าไปถูกความร้อนมันก็จะกลายเป็นน้ำตาลที่มันเหลวๆ หนืดๆ ค่อยๆ ไหลนะคะ แต่บังเอิญว่าหินที่อยู่ใต้เปลือกโลกของเรามันค่อยๆ ไหล ค่อยๆ ดัน เมื่อมันดันไปปุ๊บ มันบ่ได้เกิดปริมาณมันหน่อยบ่ มันหลายบ่ ก็ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลก เมื่อแผ่นเปลือกโลกของเฮาปุ๊บ มันก็มีตึกรามบ้านช่อง เมื่อมีการขยับ ใช่ไหมคะ ตึกต่างๆ มันก็เกิดการสั่นสะเทือน เมื่อสั่นสะเทือนปุ๊บเนี่ย การทรงตัวของตึกมันก็ต้องทรงตัวไม่ได้ ก็ต้องหลุดตกล้มถล่มออกมาแบบนั้น อันนี้คร่าวๆ แล้วทีนี้ หินหนืดพวกนี้ มันก็จะไหลเป็นทางเหมือนกับสายน้ำ แทรกอยู่ใต้พื้นโลกของเฮานี่ เหมือนกับสายน้ำนะคะ เพียงแต่เป็นหินหนืดค่อยๆ ไหลไป ถ้าเกิดมันปะทุขึ้นมาข้างนอกได้ เราก็เรียกว่าภูเขาไฟระเบิดนะ แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่ปะทุ แต่มันจะเคลื่อนไหวใต้พื้นดินนะคะ อันนี้บอกคร่าวๆ ให้ฟัง คุณครูแมวเหมียวก็สอนนักเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ ก็จะบอกให้เห็นภาพ แล้วก็มีการทดลองให้เห็นว่าเป็นแบบไหน มันก็จะชอนไช แล้วทีนี้ไหลไปไหลไปปุ๊บ มันก็จะไหลไป ก็คือลำธาร มันอยู่เส้นของหินหนืดตัวนั้นมันไหลผ่านตัวไหนแน่ ตรงนั้นก็จะเกิดเป็นแผ่นดินไหวไป เพราะฉะนั้นเราก็คอยลุ้นว่ามันสิไหลไปทางใดแน่นะคะ ก็ขอให้มันเป็นลำธารน้อยๆ นะคะ ให้มันหยุด ให้มันหยุดอยู่ตรงนั้นนะคะ บ่ให้มันไปต่อ เมื่อไหลไปปุ๊บ มันก็จะเกิดการหยังก่อ สั่นสะเทือน สั่นสะเทือนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มันก็จะเหมือนเนาะ คือครูว่าเนาะ ไหลเป็นน้ำมา บอกคือน้ำมันก็ไหลมา ไหลธาตุ ไหลอันธาตุมาใหม่ มันก็เกิดการสั่นสะเทือนอีก ก็เรียกว่าที่เฮาเอิ้นว่า after shock นะคะ คือผลกระทบหลังจากที่มันเกิดแผ่นดินไหว มันจะเกิดเป็นจังหวะจังหวะไป โอ้ยเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้อ ทุกคนปลอดภัยนะคะ ความสั่นสะเทือนของหยังก่อ แผ่นดินไหว มันก็จะมีหน่วยวัดเป็นริกเตอร์นะคะ ริกเตอร์ก็มีตั้งแต่ 1 ฮอด 10 นะคะ 10 นี่คือสูงสุดเลยนะคะ 7 8 นี่ก็เริ่มหนักแล้วนะคะ เฮ็ดให้ตึกถล่มตึกหยังพวกนี้ได้แล้วนะคะ 4 5 นี่ครับ มันก็จะเริ่มแบบสั่น หลอดไฟแกว่งหยังพวกนี้นะคะ หลังจากนั้นมาปุ๊บก็จะระดับขึ้นมาตามตัวเลขที่สูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย หมอหลอกหมอลำที่บ่ได้ไปแสดงนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ก็ให้หยุดไปซะก่อนนะคะ ทางสาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นก็มีงานหยุดไป ก็ขอให้ FC ของหมอลำ FC ช่องคุณครูแม่เหมียวที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ต่างจังหวัด หรืออยู่ทางกรุงเทพมหานครที่กำลังประสบภัย ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย อยู่ดีมีสุขทุกๆ คนเด้อ ได้พ้อกันใหม่นะคะ คุณครูขอให้กำลังใจ ให้พระคุ้มครองปลอดภัยทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ